สวัสดีทักทายยามเกือบจะเที่ยงแล้วทุกคน วันนี้ก็ไป ตัดผมมาทุกคนดู ผม บวกกับ น้ำหนึ่งแก้ว เนี่ยเสียค่าผมไป350น้ำอีก70 บาท รวมกันก็ เกือบจะครึ่งพันแล้วนะ อุ้ยอะไรอะมันจะเยอะขนาดนั้น แถมว่าอากาศร้อนเดินฝ่าอากาศร้อนๆนะ ดูดิท้องฟ้า สีสดมาก ท้องฟ้าสวยเลยแหละเนี่ยกลางวันดูท้องฟ้า แต่จะอวดผม เป็นคนที่ ทำผมสวยมากอะ่ะไม่อยากจะยอตัวเองดู ทำผมไว้ สุดยอดอ่ะ จะต้องสั้นไปกว่านี้ไหม เขากำลังทำไฟกัน นะ ช่างเดินฝ่า ดูผมใหม่ดูผม ดูไปตัดผม งามแงะ ไม่อยากจะบอก เดินแบบฝ่าแดดร้อนๆเนี่ยแหละดีที่สุด ไม่เกรงกลัว ดู โอ้โหมันจะร้อนได้ใจ ฝ่าดงแดดทุกคน ดูร้อนมากเดี๋ยวเซฮายรีบเดินก่อนทุกคนไม่ไหวร้อนมากแค่นี้ก่อน